สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอัปเดตสวนคุณตาไทยนะครับ คุณตาอายุ แปดสิบแปด ปีที่ผมเข้ามาฟื้นต้นให้นะครับ ตอนนี้โอ้โหยอดนะครับ สวยงามนะครับ ยอดมาแล้ว ยอดเดินหมดเลยนะครับ ทุกยอดเลยนะครับ นี่ต้นใหญ่ๆยอดก็มา ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมได้การทำการใส่ปุ๋ยหกสามสามไปนะครับ เมื่อที่มาปรับปรุงครั้งก่อนเนาะ ใส่หกสามสามแล้วก็มีการทำโคนใหม่นะครับ ทำโคนใหม่แล้วก็มีการฉีดปุ๋ยทางใบเข้าไป นี่ดูยอดใหม่ที่ได้มานะครับ ก็น่าจะเป็นเวลา ยี่สิบ วันได้แล้วแหละตั้งแต่ที่เข้ามาปรับปรุงนะครับ ก็ได้ยอดใหม่มาเริ่มเป็นเพสลาดแล้วนี่แต่มีเพี้ยนะครับนี่ยังไม่ได้ฉีดยาเพี้ยเลย นี่เป็นเพี้ยแป้ง ดูใบครับนี่ โอ้โหสุดยอดนะครับ ต้นไหนที่ใบเหลืองๆนะครับก็เริ่มจะเขียวขึ้นแล้วก็เริ่มได้ยอดใหม่ออกมา นี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ยอด มีการ ใส่ปุ๋ยหกสามสามไปแล้วก็ ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับปุ๋ยทางใบก็คือธาตุอาหารรองเสริมนะครับดูนี่ขนาดต้นที่โทรมๆนะครับดูใบที่ เหมือนจะไม่โตแล้วนะเหมือนจะเอาไม่กลับแล้ว แต่ก็ยังได้ยอดใหม่ออกมานู่นครับข้างบน สวยงามนะครับ นี่ดูยอดออกมา น่าจะฟื้นแล้วครับสวนคุณตาน่าจะฟื้นแล้วแหละครับฟื้นแล้ว ที่เหลือเราก็แค่ อ่าดูแลตามอาการทีเนี้ยเพราะว่าต้นเนี่ยจากที่เขาโทรม นะครับจากที่เขาโทรมเนี่ยก็ฟื้นแล้ว ดูไม่น่าห่วงแล้วนะครับไม่น่าห่วงแล้วเพราะว่า ผมนี่ก็เข้ามา เดือนหนึ่งเนี่ยเข้ามาสามครั้งนะครับเข้ามาสามครั้งสามถึงสี่ครั้งเนี่ยเข้ามาดูให้คุณตา ยอดมาทุกต้นแล้วนะครับมาทุกต้นแล้วแหละ จากที่ ใบโทรมๆนะครับยอดไม่เดินเนาะนี่ดูยอด นี่ครับโอ้โหนี่มาแล้ว ก็สัมภาษณ์คุณตานะครับ ก็ดีใจนะครับดีใจ ยิ้มแก้มปีเลยนะคุณตา ยิ้มแก้มปีเลยแต่ว่าเหนื่อย ผมเลยไม่ให้เดินด้วยนะครับ พาเดินดูแล้วแหละ จะเหนื่อย คุณตาคุณตาเหนื่อยครับก็ผมก็เลยไม่ให้เดินตามเนาะก็เลยเดินมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับดูยอด สมบูรณ์มากเลยนะครับนี่ยอดใหม่ ดูสิ ข้างบนนะครับยอดมาเต็มหมดเลยนะครับมาเต็มหมดเลย โอ้ก็หายเหนื่อยครับหายเหนื่อย ผมบอกเลยเห็นอย่างนี้ผมหายเหนื่อยนะ เพราะว่าสวนคุณตาจากบ้านผมเนี่ย ไกลนะครับ ไกลมากห้าสิบกิโลได้มั้ง ไกลครับห้าสิบหกสิบโลนู่นแหละ จะให้มาบ่อยๆมันก็ ไม่ไหวนะครับตอนนี้ ก็นานๆมาทีนึงเดือนละ สองสาม ครั้งนะครับแต่ก็มาบอกคุณตาแหละคุณตาให้น้ำอย่างนั้นอย่างนี้นะให้คุณตาเป็นคนให้น้ำให้นะครับส่วนปุ๋ยยาผมเป็นคนมาฉีดให้ดูสิ ดูยอดนะ โอ้ยมาเต็มหมดเลยนะครับเต็มหมดเลย แดงเลยนะครับ ผมก็ดีใจกับตาด้วยนะครับผมก็ดีใจกับตาด้วยนะที่ ที่แรกผมมาดูสภาพต้นแล้วคิดว่าต้นมันมันน่าจะฟื้นยากมันน่าจะ โอ้โหน่าจะเอากลับมายากครับพูดง่ายๆเลยตอนผมเห็นสภาพต้นที่แรกนะ แต่ก็ดีที่ต้นเขายังแข็งแรงอยู่นะครับที่ต้นยังแข็งแรงอยู่ ก็เอากลับคืนมาได้นะครับดูยอด <laughs> แดงเลยนะครับ มาวันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยนะครับมาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาฉีดทางใบอีกรอบหนึ่ง มาฉีดทางใบอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นอย่างนี้ผมก็ดีใจนะครับดีใจหายเหนื่อยและยิ้มแก้มปริได้เลยนะครับ ดูยอดแดงหมดเลยทีนี้ก็รอเวลานะครับ ดูใบที่เขาได้มาใหม่ นี่ ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ยอดแดงหมดเลยนะครับโอเคหลายๆหลายๆต้นที่ยังไม่ฟื้นก็มีนะครับ ยังไม่ฟื้นก็มีต้นไหนที่ฟื้นแล้วก็มีนะครับ นะครับต้นที่เขาป่วยหนักๆก็เริ่มมียอดออกมานะครับอย่างเช่นต้นนี้ ดูท่าไม่ไหวนะครับมียอดก็เริ่มแทงแล้วเห็นไหม ยอดปิ่มๆออกมา ยอดแดงหมดเลย ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแสดงว่าระบบรากเนี่ยยังยังเก่งอยู่ยังตอบสนองปุ๋ยและยาได้อยู่นะครับยังตอบสนองได้อยู่ โอ้โหนี่ขนาดดูต้นเล็กๆนะครับเหมือนจะไม่ไปไหนเนาะ อ่ะเผื่อใครที่ต้องการ ตัวไอ ปุ๋ยและยาที่ใช้สำหรับฟื้นต้นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้ทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ข้างล่างวิดีโอเลยนะครับมีปุ๋ยอินทรีย์หกเคมี หกสามสามอินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับแล้วก็ ตัวปุ๋ยทางใบนะครับ เดี๋ยวกดคำว่าเพิ่มเติมเนาะข้างล่างวิดีโอ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้เผื่อใครที่ต้องการเอาไปใช้ที่สวนนะครับ นี่ดูต้นนี้นะครับ ดูท่าจะไม่ไม่ไปไหนใช่ไหมดูท่าจะไม่สวยนะดูยอดเขาได้มาใหม่เห็นไหม อ่าออกยอดหมดเลยนะครับ วันนี้มากันกับทีมงานสามคนนะครับพี่สันติทุเรียนเมืองหน้าด่านแล้วก็ พี่พลนะครับ นายพลคนบึงกาฬนะครับ มากันสามคน ตอนนี้พี่เขาก็มาช่วยนะครับมาช่วยผมแหละเพราะว่าผมเล่าเรื่องของคุณตาให้ฟังพี่เขาก็มาถ่ายทำวิดีโอมาอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวรอไปดู ติดตามช่องของ ผมฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องของพี่สันติทุเรียนเมืองหน้าด่านแล้วก็ พี่พลนะครับพี่สันติเนี่ยทำทุเรียนมูซันคิงพันกว่าต้นนะครับพี่พลเนี่ยทำทุเรียนหมอนทองอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยกว่าต้น นะครับส่วนผมสายกลางนะครับ อินทรีย์บวกเคมีนะ ใบเหลืองๆนะครับต้นนี้ ฟื้นแล้วนะครับฟื้นแล้ว เดี๋ยวเขาจะถ่ายใบเก่าแล้วก็ได้ใบใหม่มาฟื้นแล้วนะครับฟื้นหมดเลยล่ะผมดูแล้วจากสภาพรวมๆเดี๋ยวพาไปดูต้นที่คิดว่าขี้เหร่ที่สุดนะครับ นี่ ต้นนี้ขี้เหร่ที่สุดนะครับ ดูเหมือนจะไม่โต อ่าดูถูกไม่ได้นะครับนี่มียอดแล้วด้วย เนี่ยครับยอดกำลังออกดูถูกไม่ได้นะเมื่อก่อนไม่มียอดไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณตาพร้อมหมดทุกอย่างครับอยู่นี่น้ำพร้อมนะครับ น้ำพร้อมเงินพร้อมอยู่ที่การดูแลนะครับ นี่ต้นนี้ ก็ได้ยอดใหม่ออกมานะครับ ดูจากสภาพรวมๆนะครับคือต้นมันโทรมมากเลย ต้นมันโทรมมากเลย นี่ต้นนี้ปลูกลึกๆนะครับนี่ได้ยอดแล้วเห็นไหม เอาดินออกนะครับดูดิน ถมโคนไว้ลึกมากนะครับ จนรากมันเน่า ก็โกยดินโกยอะไรออกนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันแบบว่า คุณตานี่ปลูกลึกเกินไปนะครับปลูกลึกเกินไปแล้วรากอากาศรากฝอยมันเนี่ยมันเสียหาย นะครับก็เลยโกยดินโกยหน้าดินออกนะครับโกยหน้าดินออกก็ดึงระบบรากใหม่ ผมว่ารากเขาน่าจะตอบสนองปุ๋ยและยาไปแล้วนะครับดูยอด นะครับได้ยอดใหม่ออกมา เดี๋ยวพา ไปเดินดู อีกสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็พูดคุยกับ พี่สันติแล้วก็พี่พล
ใบมันได้การอยู่เฮาออกมาใหม่
เป็นยังไงบ้างพี่
ครับ
เป็นยังไง
กำลังดีกำลังดี สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้พี่สันติสวัสดีครับนุ่นพี่สันติอ่าทุเรียนเมืองหน้าด่านนะครับนี่พี่พล
ครับ
นายพลคนบึงกาฬเนาะ
อันนี้ให้ทำเนี่ย
ครับพี่
นี่
มันจะได้ไม่ไม่ขาดธาตุอาหาร
ของใจ
ไม่ขาดธาตุอาหาร เอาออกให้หน่อย
แก้ไว้ว่าล่ะนี่แดดแห้งๆ
<laughs> เป็นไงพี่เดินดูฟื้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แปดสิบได้ไหม ถึงไหม
น่าจะได้ อาทิตย์หน้าได้แปดสิบ
อาทิตย์หน้าฟื้นหมด
อาทิตย์นี้ยังเจ็ดสิบอยู่
อาทิตย์นี้เจ็ดสิบเนาะ
ครับครับ แต่ก็เริ่มใส
ผมว่ายอดยอดใหม่ที่ออกมาใหม่ผมว่าสวยอยู่นะ
ครับผม
ยอดใหม่ที่ออกมาถือว่าโอเค
สดใสแล้วก็ใหญ่ด้วย
ก็ยังดีที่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 ต้นเขามันมันมันไม่ได้เป็นอะไรมากนะพี่เนาะมันไม่ได้เป็นโรคเป็นราอะไรลง
ครับ ครับผม
มันแค่ขาดสารอาหารแล้วก็โดน กดด้วยธาตุอาหารที่ใช้ไม่ถูก ใช้ไม่ถูกเอ่อประเภทแค่นั้นเองเนาะ
ครับ
นี่ต้นเล็กๆก็หายแล้วนะก็ฟื้นแล้วนะครับ
แล้วอย่างนี้ไม่ไม่เอามา แซม
ไหนพี่
เนี่ย
เอาต้นนี้ดีกว่าพี่ต้นเดียวนี่ก็พอแล้ว ปล่อยออกเลย
มันใจ
ครับผม ต้นเดียวก็พอแล้ว
ครับ
เนี่ยฟื้นแล้วนะครับได้ยอดใหม่ดีไม่ดีจะได้เลี้ยงกิ่งนี้แทนนะครับนี่กิ่งกระโดง โอ้โห ลำต้นก็ตอนนี้ แคะแกนไปเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรคุณตามีความผูกพันก็พยายามจะฟื้นให้นะครับ ต้นอยู่ในสภาพไหนก็ไม่สนนะครับ
แบบแบบไปย่าง
เราจะฟื้นเอาให้หมดเลยนะครับ เนี่ยต้นอย่างเงี้ย ไม่ทิ้งนะครับฟื้นเอาให้หมดเลยดูยอดที่ได้มาใหม่นะครับ นี่ โอ้ผมว่าน่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่พี่พลบอกนะครับทุเรียนสี่ห้าร้อยกว่าต้น
ก็คือ มัน โซมมาก แล้วมันดูดูไม่ดีเลย มันเหมือนกับนับจากศูนย์ใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่เลย
ติดลบด้วยซ้ำพี่เริ่มต้นจากศูนย์นี่มันยังจะไปไวกว่านี้
อ่า
โอเคครับวันนี้ก็พามาเดินดู สำรวจเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยว สัปดาห์หน้าหรือไม่ก็อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับผมจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมาลงปุ๋ยทางดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สัปดาห์หน้ามาเตรียมมามามา
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี คุณตานะครับตอนนี้ สบายใจได้นะครับ ฟื้นแล้วนะครับนี่ดูต้นขี้เลขี้เลนะครับดูใบนะครับ แต่ยอดออกมาแล้วนะครับ สบายใจได้นะครับตอนนี้คุณตายิ้มได้แล้วนะครับ
ข้างใบ
ยิ้มได้แล้วแหละ
ใสขนาดนี้บ่มีเม็ดสีแบบแบบแบบที่กดกันเลยนะ
ดีครับ
คือใจได้แบบมันน่ะ
ฮะ
ที่สวนกับแบบมันที่มันออกมาใหม่
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมเครื่องก่อนนะครับ วันนี้เอาเครื่องฉีดยามาด้วยนะครับ มาฉีดยาด้วยวันนี้สามคนเนี่ยครับ ช่วยกัน โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ